แล้วมัน
มหาช่องวันเหรอ
แล้วมันต้องตามหากันขนาดนี้เลยเหรอ
ตามหาตลอดเลยคิดถึงอ่ะ
ไปช่องวัน ไปมาแล้ว
โอเคไหมคะ
หากันจนเจอ
อ่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้มาวันนี้มาโชว์หวานเลยงาน ROMRAWIN
ครับผม
สว่าง
ก็วันนี้ก็สนุกดีครับ วันนี้ได้มาเจอแฟนๆนะครับผมก็ขอบคุณแบบ ROMRAWIN ด้วยเพราะว่าวันนี้เขาก็จัดแบบว่าเป็น Grand Opening Presenter คนใหม่เออแล้วก็แบบเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากเลยครับมัน
ก็เลยจัดเพลงหวานๆมาเลยอย่างนี้เหรอ
ก็จัดเพลงหวานๆเลย
ใช่เขาเรียกว่าเป็นเดือนแห่งความรักด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเทศกาลอ่าเทศกาลปีนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้รับความรักอะไรเงี้ย
ใช่ อืม
ถึงแม้แต่กระทั่งคนที่โสดเองอะไรเงี้ยครับไม่เป็นไรเขาบอกว่า
ใช่
ไม่มีแฟนไม่เป็นไรหันมาข้างๆก็ยังไม่เจอใครอยู่ดี
เอาแรง
อ้าว
แต่
มาก
โอ้ยอย่าไปช็อตเขา
หันแต่หันไปในหน้าจอจะเจอพวกเราสองคนไง
เออจริง
เออแบบคอยรักแฟนคลับอยู่แบบนี้นี่เอง
นี่เขาก็มาดูต้าห์อู๋-ออฟโรดหวานกันบนเวที
เต็มไปเลย เต็มเลยวันเนี้ย
ก็วันนี้วันนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นบรรยากาศที่เดือนแห่งความรัก ซึ่งซึ่งเอาจริง ๆ เดี๋ยว
อะไร
ยังไง
ฮะไม่ใช่อะไรเออรู้สึกว่าเราเรา วันที่สิบสี่อ่ะผมแบบว่าเป็น feel แบบว่าผมอยู่นู่นไง
อยู่ไหน
ใช่เขาอยู่เขาอยู่เกาหล
อยู่ไหนอยู่นู่น
อยู่เกาหลี
ี ไปทำงาน
ใช่ไปทำงาน
ไปคนเดียว
เราบินตามไหมคะ
ใช่
ผมก็ทำงานเหมือนกัน แต่ผมมาทำงานแบบว่าตอนวันที่สามคืน
ใช่ก็เลยชิ
ก็อยู่คนเดียวครับเกิดเลยต้องอยู่แบบพี่เบิร์ด
เอารู้ได้ไงว่าจะอยู่คนเดียว
เออ
ไม่วันนี้ก็เลยมาเหมือนเป็น feel แบบว่าเรามาแบบ pre วาเลนไทน์ก่อนให้กับแฟนคลับใช
อ่า
่
ให้แฟนคลับ
หรือต้อง ต้องควงคู่ฉลองก่อนไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมก็อยู่คนเดียวมาตลอดนะครับ
อันนี้คือบอกเขา
แหม ถ้าพูดอย่างนี้นะครับผมผมงอนนะครับ ถ้าย้อนกลับไป สามสี่ ปีที่ผ่านมานี้ไม่มีผมเลย
อ่ะอยู่ด้วยกัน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 
เออ เอาละผมจะงอนและงอนแบบจริงจังด้วยเออ
เออ โอเค
เออยังไงอ่ะ
เสียใจแล้ว
เออ
อ่ะง้อไงคะ
เอาใหม่
จริงๆอ่ะสิบสี่มีงานเข้ามาผมไม่รับนะ
ง้อไง
เออ
เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะอะไร
อ่าติดงานเหมือนกันครับ
นี่ไงมันมีงานอื่นแล้ว
เอาใหม่ว่าสรุปได้อยู่คนเดียวไหมวาเลนไทน์ปีเนี้ย
ผมไม่รู้จริงๆ อันนี้ไม่รู้จริงๆ
ไม่รู้ไม่รู้
แต่ว่าเบื้องต้นก็เอ่อเตรียมแมวเอาไว้ครับ แล้วก็เตรียมอาหารไว้สำหรับคนเดียว
ว่า
เตรียมอะไรก็ตามที่รู้สึกว่าไม่ทำให้ตัวเองเหงา
นี่พี่บอยถกลเกียรติเขาสอนครับ ว่าว่าอย่า
อย่าไปพูดอย่างนั้น
อ๋อ
อายเขา
อ๋ออย่าเลยฮะ
สงสารพี่บอยเขา
อ๋อโอเค ครับ ก็รอดูครับรอดูครับ
แต่น้องไม่หยุดไม่ใช่ว่าไปเซอร์ไพรส์เขานะเราอะ
ผมเนี่ยนะครับ
บินตามไปเกาหลี
โอ
ไม่น่าทันครับ
้
เออ
บินไปน้องน่าจะบินกลับมาพอดีเออ
อืม
เออ
ไปเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เขามีกำลังใจก็แต่ว่าครั้งนี้ก็ต้องให้กำลังใจเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เขาไปทำงานต่างประเทศคนเดียว
โอ้ย เอ้ย
อืม
เออเป็น
จะเหงาไหมคะจะเหงาไหม
จะเหงาไหมโอ้โหเหงาอยู่แล้วครับ ต้องมีคนบอกว่าซื้อตั๋วมาด้วยหรือเปล่า
โอ้ย
เอา
มีแน่นอน เพราะเห็นแฟนคลับหลาย ๆ ท่านซื้อตั๋วตามไปแล้ว
เออ เพราะว่ามันเป็น feel แบบว่าเวลาเราไปต่างประเทศไป fan meet อะไรเงี้ยครับก็จะมีแบบมีทีมงานไปด้วยมีพี่ต้าห์อู๋ไปด้วยแต่พอรอบนี้ไปแบบเขาแบบโอ้โหทีมงานไปน้อยมากแบบน้อยมากจริงๆก็
อ่า อ่า
ก็เหงาอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
ไหนลองบอกออฟโรดถ้ามี เออถ้ามีพี่ต้าอู่ที่นู่นมันจะเป็นยังไงบ้าง
เออเกิดเขาบินตามไปวันที่สิบห้า
ก็เหมือนที่ญี่ปุ่นนะฮะก็เหมือนแบบไปออนเซ็นด้วยกันอะไรอย่างงี้
ฮัลโหลฮัลโหลงั้น cancel งานสิบสาม
เอ้ย
เอ
สิบสี่เช้า
อ
กล้ากล้าจริงหรือเปล่า
เฮ้ยแต่ว่าที่
รอเล่นรอเล่นครับรอเล่น
ที่ ที่เกาหลีเขาบอกว่าตอนนี้มีหิมะตกด้วย
อ๋อใช
เออ่ใช่
เออ
อ่าผมไม่เคยเอาจริงๆผมจะเป็นครั้งแรกที่จะได้ไปเห็นหิมะครั้งแรกในชีวิต
อ้าวแสดงว่าเขาจะไม่ได้ไปดู First Snow คนเดียว
เออเออ
เออ ไม่ไม่ใช่ First Snow แล้วปะ
First Snow ของยูไง
อ๋ออ๋อ First Snow ของผมใช่ใช่ใช่
อ๋อ
First Snow ของผมคือผมแบบไม่เคยเห็นหิมะจริงๆมาก่อนอะเคยไปแต่แบบ feel แบบสวนสนุกแล้วเราเข้าไปแบบไปบ้านหิมะแล้วเรา
อ่า
แบบ
อ่าดีเบอร์
Dream World
เอออะไรอย่างงี้
สรุปอยากให้พี่อู๋ไปด้วย
ใช่อยากไปเห็น
อุ้ย
moment ครั้งแรกด้วยกัน
เออ
เบะเขาเบะ
ไม่เป็นไรคือเขาทำงานกันทุกวันขนาดนี้เงินเนี่ยไม่รู้จะเก็บไว้ที่ไหน
เอางี้ นู่นนู่น
คือตั๋วไปเกาหลีบิน first class นี่คือธรรมดา
สบายสบายเนาะ
คือขนหน้าแข้งไม่ร่วงเพราะไม่มีเพราะขนเพราะว่าเลเซอร์ไปหมดแล้ว
ไม่มีผลเนาะ
คนนะแค่ไม่รู้ผมเลเซอร์ไปหมดแล้วอันนี้ก็
แรงมาก
เออ
เรื่องจริง
อันนี้ก็เป็นเรื่องจริง
เรื่องจริงครับแทบขึ้นใหม่มายากมากเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าเนี่ยมาได้ที่นี่เลย
เออ
เอาที่เมื่อกี้บอกว่าเลยนะไปออนเซ็นกันมาสองคน
ครับ
เป็นยังไงครับบรรยากาศ
ออนเซ็น
<laughs> ไม่แต่ว่ามัน คือมันเป็นครั้งแรกเลยที่รู้สึกว่า
ต้องถาม
ว่า
มันมันมันมีคนอื่นมันเลยรู้สึกแบบ
คนชวนดีกว่า
อ๋อมันไม่ใช่แบบ private
ใช่แต่ว่าแต่ว่าคนมันน้อยมากเพราะว่า
อ๋อเหรอ
คนน้อยมาก
เราไปอยู่ที่นอกเมืองโยโกฮาม่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันได้บรรยากาศมันดีมาก
อืม
แล้วมันเกิดกันเองไหม
มันไม่เขินอยู่มันเขินคนอื่นมากกว่า
ไม่เคยคนอื่นมากกว่า
ว้าวมันคน
ว้าวอะไร
พี่เขา
บรรยากาศ
ผมว่าคนอื่นเขา
แกล้ง
บรรย
ว้าวผมมากกว่าฮะ
มันเป็นยังไงครับเราเป็นยังไงเราเป็นยังไง
ไม่ต้องพูดให้คนอื่นเขาพูด ไอ้เรื่องอย่างเงี้ยเขาให้คนอื่นเขาพูด
เขาพูดไม่ได้เขาเป็นคนญี่ปุ่น
ออฟโรดรีวิวหน่อย
เออ
บรรยากาศมันเป็นยังไง
คือ
ในการออน
บรรยากาศ
ขายของนี่เรื่องขายของนี่อย่าให้พูดนะอย่าเข้าประเด็นนี้เด็ดขาด
เซ็น
อ่ะ
พี่ผมจะบอกความแสบของเขา
เออ
คือเราไปไปแบบไปแช่บ่อน้ำร้อนใช่ไหมมันจะอุณหภูมิแบบมันจะค่อนข้างแบบร้อนๆอุ่นๆเขา
อย่าไปพูดเยอะ
เป็นยังไงครับเออ
แกล้งเขาแกล้งผมเวลาอาบน้ำเนี่ยเขาแบบเขาตั้งเขาตักน้ำแล้วก็แบบราดน้ำเย็นมาที่ฝั่งผม
ใช้ลาน้ำเย็นแกล้งคืออากาศมันหนาวมาก
อ่า
แล้วก็เลยรู้สึกว่า <laughs> พวกผมมาเสียงดังมากไปถึงว่าไปแล้วแบบอาย
คนอื่นคนอื่นเขานั่งกันนิ่ง
คนอื่นเขา มันเป็นบรรยากาศที่เงียบมากแต่มีเสียงแบบ <laughs> อย่างเงี้ยแบบ
แปลก
เสียงผมแบบว่าเสียงดังมากใช่แล้วก็รู้สึกว่า
ๆเออ
คือมันเป็นบรรยากาศที่จักจี้นิดนึง
เฮ้ยแต่ผมประทับเขาประทับใจเขาอย่างหนึ่งนะ
ใช่ครับ
ยังไงคะ
คือตอนไปนวดคือเขาบอกแล้วว่าแบบนวดได้แค่คนเดียวเพราะเราอะต้องมีไปทานข้าวต่อ
ครับ
แต่ทีเนี้ยเขายอมแบบเขาไปเข้าไปนวดแล้วผมก็แบบเออไม่รู้จะไม่รู้จะทำอะไรเขาก็แบบมามาเดี๋ยวพี่ให้เราไปนวดเพราะว่าผมบ่นว่าผมปวดหลัง
เขาเหงาไง ส่วนผมไปนอนห้องหิน
<laughs> ส่วนเขาไปนอนห้องหิน
ปวดคอมากไอ้
อีกอันหนึ่ง
อะไรก็ไม่รู้ว่า
ไปนอนห้องอิฐ
มันเป็นห้องหินเขาเรียกว่าห้องหินสปาหิน
อืม
ครับ
ไอตอนแรกเราก็คิดว่าเราก็เป็นห่วงเขานะแบบว่า เราไปนวดคนเดียวแล้วเขาจะอยู่คนเดียวยังไงอ๋อไม่ใช่เขาไปที่ที่สบายกว่า
เออ
สบายปวดคอมาก
แต่ไม่ไม่ใช่เราเล่นเราเล่นเราเล่นแต่หมายถึงว่ามันเป็นความประทับใจตรงที่ว่าเขาเสียสละให้ให้ผมได้ตลอดอะไรอย่างงี้
ปวดคอมาก แต่เขาอยากทำอะไรเขาอยากไปวิ่งก็ไปด้วยช่วงนั้นขนาดป่วยแล้วน่ะ
อื
อุ้ยทุ่มสุดตัว
ม
ฟินนะเนาะออนเซ็น
มันก็มันก็ฟินครับมันสบายตัว
สบายสบายพี่ถือว่าไปพักผ่อน
สบายตัวใช่
แต่เราไม่เขินกันเลยเหรอแบบอุ๊ยต้องแบบ
เออว้าวอาริกา
อื่นนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่นะพี่โอ้โห
โต Amazing อย่างเงี้ย
รู้จักกันมาสี่ปีแล้วนะฮะสี่ปีกว่านี่ก็คือมัน
เออ ก็แสดงว่าทุกซอกทุกมุมเห็นหมดแล้ว
เอามันจะเขินตอนหน้าคนอื่นมากกว่า
เอ
เอาเหรอ
ใช่มันแบบมัน
อ
เออ
ถามว่ามันจะเขินไหมแต่ว่าเราเปลี่ยนความเขินครับ
เออ
เออ
เราเปลี่ยนแค่มุมมอง
ให้เป็น
เป็นความขิงเหรอครับ
เป็นอะไรอ่ะความขิงเหรอ
เป็นความขิง เราจะรู้สึกเปลี่ยนไปทันที
เออ แล้วแล้วขี่เขายังไงขี่เขายังไง
คือเราเราไม่
ก็ไม่เห็นขิงเขานะวันนั้นอะ
ขิงยังไงเรามีอะไรให้ขิง
มีมีอาทิเช่น
ไม่เรา
เรามีอะไรขิง
อาทิเช่นเออ
เรา hello I'm from Thailand ก็ประมาณหนึ่งครับ
เขา
แล้วของออฟรถแล้วครับ
ครับ
เอาก็ขิงมีมีอะไร
ไงคะ
ไม่ให้ให้เขาขิงมีคนเดียวฮะ
ขิงไหม สรุปอะไรดีสุดตอนออนเซ็นอ่ะ
ครับผมว่าอ่าผมให้ตอน ตอนแช่บ่ออะ
บ่อบ่อ
เออ
แต่ว่ามันจะฟินกว่านี้ถ้าสมมติเราได้ไปบ่อแบบธรรมชาติแล้วก็แบบ
บ่อบ่อน้ำเย็น ธรรมชาติจริงๆอยากไปเนาะท่ามกลางหิมะอะไรอย่างเงี้ย
ได้เห็นแบบวิว จริงถ้ามีเวลา
ไว้ปีหน้าปีหน้า
คือรอบหน้าแล้วต้องต้องนัดคิวแล้วรอบหน้า
ถ้ามีเวลาไปเที่ยว
รอบนี้แหละครับ
ใช่เพราะว่าไปญี่ปุ่นผมก็ชอบฉ่ำมากเหมือนกัน
อืม
เออเดี๋ยวเขาช็อปเยอะมาก
อืม ชอบมาก
ต่างกับผมเลย รอบนี้ไปญี่ปุ่นไม่ได้ซื้ออะไรเลย ไม่ได้ใช้เงินเลย เพราะว่าไม่รู้จะซื้ออะไร
อืม
แล้วซื้ออะไรให้เขา
เพราะเขาไปซื้อมาหลายประเทศแล้วไง เออผมเป็นประเทศแรกที่ไปซื้อ
แล้วซื้ออะไรให้เขาไหมอ่ะ
ซื้อเลย ซื้อไปแล้ววันเกิดเขา
เออวัน
อืม
ใส่มาอวดหรือยัง
เกิดให้
ยังยัง
เออวันเกิดให้อะไรให้อะไรวันเกิดให้อะไร
เดี๋ยวรอให้เขาถ่ายรูปลงดีกว่า
เออสรุปเออสรุปให้อะไรอ่ะสรุปให้
เอาเหรอเหรอ
สร้อยสร้อยอะไรกันน้อยๆน่ารัก
อะไร
ทำไมถึงเลือกซื้อสร้อยอะคะ
น่ารัก ใช่ครับ เจ็ดหลักแล้วครับ
เจ็ดหลักเลยเหรอ
ไม่หลักครับ <laughs> นับหลักทศนับหลักทศนิยมไปสามหลักได้เจ็ดพอดีครับ
ทำไมถึงเลือกซื้อสร้อยอะ
หกหลัก เออ
อะไรนะครับ
ทำไมถึงอยากซื้อสร้อยให้เขา
คือผมรู้สึกว่าจริงๆซื้อแล้วอยากให้ใส่ได้บ่อยๆพวกอ
อืม
c เซสซอรี่มันอยู่กับเขาแล้วมันอยู่ได้บ่อยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าพวกสร้อยพวกอะไรมัน
อืม
ถ้าเสื้อมันซื้อแล้วครั้งหนึ่งมันก็จบหรือว่าแบบของใช้อะไรอย่างเงี้ย พวกสิ่งที่มันซื้อแล้วใช้ได้บ่อยๆ แล้วเป็นมูลค่าเพิ่มไปนานๆอ่ะผมรู้สึกว่าซื้อเขาเก็บไว้เขาเป็นคนแบบ
แล้วสร้อยมันพิเศษยังไงบ้าง
สร้อยอะไรคะทองคำมูลค่าเพิ่ม
เป็นสร้อยทองหรือเปล่า
สร้อยทองไหม
มูลค่าเพิ่มทอง
เป็นสร้อยทองตีโป่งครับ
สิบบาทเนาะ
เอาเอาดีๆเอาดีๆ
บาทเดียวฮะ ไม่ถึงบาทด้วย
เออเอาดีๆ
เออ
ก็สร้อยนะสร้อยอ
เป็นสร้อยอะไร
c เซสซอรี่น่ารักน่ารัก
เป็นเป็นเป็นคู่กันหรือว่าคนเดียว
ผมมีผมมีเป็นข้อมือนี่ครับผม
นี่ไงเออ
เป็นไงชิ้นนี้เราปลื้มไหมครับชิ้นนี้
โอ้ยจริงๆชิ้นไหนก็ปลื้มครับ
ชอบยิ้ม
อยู่แล้ว มันคืออะไรที่เขาซื้อให้แล้วมันมันก็คิดว่าเขาคิดมาดีแล้วเพราะเขาก็เป็นเจ้าพ่อแห่งอ
อ่า
c เซสซอรี่
อ่า
นี่ถ้าจะเห็นนะติดตามในแบบ ไอ จี เขาในแบบในโซเชียลมีเดียเขาอะเขาเป็นคนที่อินกับการซื้อเครื่องประดับ อ่าดูแต่ละอย่างไม่ซ้ำ ผมมีตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยผมยังมีแค่อย่างเดียวเองแค่เรือนเดียวเขามีแบบโอ้โหประดับนู่นนี่นั่น
เป็นตัว
ของแฟนคลับทั้งนั้นแหละ
ตั้งเท่าไหร่ โอ้โห
พี่ไม่ไม่อะไรจะเป็นอะไรกับพวกนี้อยู่แล้ว
นี่แต่
แล้ววันเกิดเราให้สร้อยวาเลนไทน์นี้ให้อะไร
ยังไม่อยู่มันจะอยู่คนเดียวหรือเปล่า
ไม่อยู่
ไม่มีไม่มีแบบให้ก่อนหรือว่าย้อนหลัง
เลย
ก็บินไปหาจบจบ
อะไรนะครับ
ให้ก่อนหรือว่าย้อนหลัง
จริงๆคิดไปแล้ว
เฮ้ย
เออ
เจ็ดหลัก
ไม่
เฮ้ย
มันมัน
อีกสักเส้น
ไม่แต่ว่าผมเป็นคนแบบนี้นะ ผมเป็นคนแบบไม่เอาไม่เอาเงินผมอะ
อ่า
ถ้าสมมุติว่าสมมุติว่าจะทำอะไรแบบ มัน experience มันดีกว่า
อืมประสบการณ์ครับ
มัน มันเลยตรงกับในสิบสองราศีมาที่บอกว่าได้แฟนเร็วด้วยราศี
หมายถึงราศีใคร
อืม
อุ้ยพี่ดูรายการด้วยนะเนี่ย
ออฟโรด เออ
เออ
อุ้ยผมติดตาม
เออ
เขาบอกจะได้แฟนรวย
ราศีใดแต่ไม่ใช่ราศีเรา
อ้าว
ราศีอ้าวสรุป
เออ
อ่ะของของของคนอื่นใช่
ไม่ใช่
ของคนอื่น
อันนี้พี่พี่อ๋องพี่อ๋อง
ของคนอื่นพี่อ่องได้ไป
แต่เขามองว่าแบบเรารวยไง
พี่อ๋องได้ไป
เออ
รวยเวอร์
ผมละครับ
เออ
โอ้ย
เฮ้ย
พูดถึงการทำงานเยอะแต่ว่าเช่นเดียวกันผมก็ดูแลคนเยอะดูแลคนเฒ่าคนแก่อาม่าอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
นี่เพิ่งทำบ้านเสร็จย้ายบ้านไปทำสตูทำให้หม่าม้าหม่าม้าเลิกเล่นงิ้วแล้ว
ถูกต้อง อื ม อืม
ใครอยากเล่นงิ้วหรือสนใจอะไรรายการช่องไหนนะหม่าม้าผมนะ
อ่า
รู้เยอะมาก
ขายของขายของ
ไปเรียนไปเรียนไปเรียนกับหมา
ขายงานเพิ่มให้หม่าม้าด้วย
ขายของให้มามา
ใช
เออ
แล้วหม่าม้าต่ลกมากขยันทำงาน ไม่มีโรคอะไรเลยความดันไม่มีหกสิบห้าแล้ว
หักหักเปอร์เซ็นต์มามาหรือเปล่า
ประกันเขาหักอยู่แล้วฮะ ทำบ้านไปทำบ้านไปห้าแสนเนี่ยบอกว่าหม่าม้าหักเงินมาคืนผมนะ
เออ
ไม่ได้ให้นะ
คือกำลังจะบอกว่าจ้าง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวได้กลับมาแบบเป็นร้อยเท่าพันเท่า
เออ
แบบการทำบุญที่ดีที่สุดคือให้พ่อกับแม่นี่แหละ
ใช่ให้อยู่แล้วแต่เอา
มี
อันนี้คือล่าสุดคือ
คืน เหมือน
ล่าสุดคือทำบ้านใช่ไหม
<laughs>
ใช่ครับ
อ
เพราะว่า
ืม
แบบว่าคือพอคนเกษียณแล้วอะครับสิ่งที่เขาอยากทำคือเขาไม่ได้อยากได้เงินเฉยๆอะเขาคงอยากมีอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมมีอะไรทำ community
เราเลยรู้สึกว่าแกล้งเป็นภาระให้เขาหน่อยดีกว่า
อืม
อุ้ยเป็นหนี้อะหมามาทำงานหาเงินให้ลูกหน่อย
โอ้โห
เอออ่า
ก็คือแกล้งอยู่นะตอนนี้
แกล้ง
แกล้งอยู่
อ่ะอย่างนี้มามาก็รู้แล้วสิ
ใช่
เอาเอาเออใช่นี่ไงหมามาดูอยู่อ่ะจบแล้ว
มามารู้แล้วนะ
มามารู้ละ
เราไปหลอกแม่เราเหมือนกัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไป
ไปลอง
เขาไปบอกอย่างอื่น
เหมือนกัน
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
เออครับ
ขอบคุณครับ
ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ